ทีนี้มาดูหัวข้อที่ หนึ่งจุดห้า กันเลยนะครับจำนวนสมาชิกในเซตที่เกิดจากยูเนียนนะ สัญลักษณ์นะครับจำนวนสมาชิกในเซต A แทนด้วยสัญลักษณ์ N A ครับ หรือ ขนาด A ก็ได้นะครับอันนี้คือ จำนวนสมาชิกนะครับมาดูสูตรนะครับสูตรในที่นี้เนี่ย จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้บางคนก็ไม่ใช้สูตรแต่บางคนก็ใช้สูตรนะครับทีนี้มาดูสูตรก่อนแล้วกันนะ เอ็น เอ Union B มีสูตรว่า เอ็น เอ ฮะ บวก เอ็น บี ลบ เอ็น เอ intersect B เนาะ เอ็น เอ Union B ก็คือเอาทั้ง A และ B เนาะจำนวนสมาชิกเป็นเท่าไหร่ก็เข้าสูตรนี้เลย เอ็น เอ ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต A เอ็น บี ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต B และ เอ็น เอ intersect B ก็คือจำนวนที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ B นั่นเองนะครับถัดมานะครับ เอ็น เอ ลบ B เรามีสูตรว่า เอ็น เอ ลบ เอ็น เอ intersect B นั่นเองอันนี้ก็คือเอาแต่เซต A เนาะไม่เอาเซต B นะครับสมาชิกที่หาได้ก็คือตามสูตรนี้เลย ทีนี้มาดูข้อที่สองย่อยนะครับให้ A B C เป็นเซตจำกัดเนาะ เอ็น เอ union B union C นะครับจะมีสูตรว่า เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี นั่นเองนะครับลบที่มีสองเซตนะครับคือ เอ็น เอ intersect B ลบ เอ็น เอ intersect C ฮะก็คือเอา A B A C คู่กันเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ B คู่กับ C นั่นเองนะฮะจากนั้นนะครับบวกด้วยที่มีสามเซตนะครับ A intersect B intersect C นั่นเองนะครับบวกกันทีละชุดลบทีละชุดแล้วก็บวกอีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้ายนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่สิบเอ็ดกันเลยนะครับจากการสอบถาม ความชอบนะครับอันนี้ตัดทิ้งนะ ความชอบไอศครีมรสวานิลาและรสส้มนะครับของเด็กอนุบาลจำนวนสี่สิบคนพบว่า ยี่สิบห้าคนชอบวานิลาวานิลานี้พี่ก็ใช้เป็นเซต A แล้วกันเนาะจะได้เข้าสูตรง่ายๆรสส้มให้เป็นเซต B แล้วกัน แปดคนไม่ชอบอะไรเลย นะครับ เด็กอนุบาลที่ชอบรสวานิลาและรสส้มมีกี่คนมีกี่เซตครับข้อนี้ มีสองเซตนั่นเองนะครับก็ได้แก่เซต A กับเซต B เนาะพี่พีทอาจจะวาดแผนภาพได้ดังนี้ฮะ สองวงเลยนะฮะ อันนี้คือเซต A อันนี้คือเซต B สิ่งที่เราต้องการคืออะไรฮะชอบทั้งสองอย่างเลยนะครับวานิลาและรสส้มก็คือชอบทั้งเซต A และคือ intersect นะคำว่าและเนี่ยใช้แทนเครื่องหมาย intersect จำไว้นะครับรสส้มคือเซต B เรื่องเซตเนี่ยให้เราเริ่มต้นตรงส่วนที่ซ้ำกันมากที่สุดก่อนนั่นเองนะครับทีนี้นะครับแปดคนไม่ชอบอะไรเลยอยู่ข้างนอกครับ เพราะไม่ชอบอะไรเลยต้องอยู่ข้างนอกเซตทั้งสองอันนะครับถัดมานะครับรสวานิลาเนาะ รสวานิลาเนี่ยคือเซต A แต่ว่าตรงกลางไปแล้ว x ฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น ยี่สิบห้าลบ x พื้นที่ที่เหลือนะครับทั้งหมดรวมกันต้องได้ยี่สิบห้าเนาะ ตรงนี้ไปแล้ว x ฉะนั้นตรงนี้ต้องเหลือ ยี่สิบห้าลบ x จำไว้นะครับ ถ้าหากว่าวานิลาเนี่ยยี่สิบห้าลบ x ดังนั้นครับรสส้มจะเป็นเท่าไหร่ฮะสิบแต่ต้องเป็นสิบลบ x ครับเพราะว่าตรงกลางออกไปแล้ว x ต้องลบออก x นะครับเพราะรวมกันเนี่ยต้องได้สิบนั่นเอง นะครับอย่างนี้นะ ทีนี้นะครับพี่พีทอาจจะไม่ใช้สูตรเนาะใช้หลักการหาพื้นที่นั่นเองนะครับเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยรวมกันมีกี่คนครับสี่สิบคนนะฮะสี่สิบคนเนี่ยก็คือ จำนวน เด็ก ทั้งหมด สี่สิบคนฮะ สี่สิบคนเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ทั้งหมดของเซตนี้นั่นเองก็คือ universe นะครับ universe ก็คือพื้นที่ทั้งหมดที่เราพิจารณานั่นเอง พื้นที่ทั้งหมดประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับประกอบไปด้วย ยี่สิบห้าลบ x ฮะ บวกตรงกลางครับคือ x นะฮะบวกกับ สิบลบ x นะฮะแล้วก็บวกอีกแปดเอาพื้นที่ต่างๆนั้นมาบวกกันทั้งหมดกี่พื้นที่ครับหนึ่งพื้นที่สอง สามแล้วก็สี่พื้นที่นั่นเอง บวกกันต้องได้สี่สิบครับเป้าหมายหลักคือการหา x เพราะต้องการหาส่วนที่ซ้ำกันนั่นเองนะครับจากนั้นคิดเลขครับตัดหายไปนะฮะอันนี้ยี่สิบห้า บวกสิบกลายเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกแปดเป็นสี่สิบสามลบ x เท่ากับสี่สิบนั่นเองนะครับต้องการหา x เนาะพี่พีทเลยย้ายข้างนะครับ x ไปเป็นบวกฝั่งนู้นแล้วก็สี่สิบไปลบฝั่งนู้นเลยนะครับ x ก็เลยมีค่าเป็นสาม สามคนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือคำตอบนะเขาถามหาว่าที่ชอบทั้งสองอย่าง ทีนี้นะครับเรามาดูข้อที่สิบสองกันเลยนะครับหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับมีหกสิบครอบครัวเนาะมีอาชีพทำนาฮะให้เป็นเซต A แล้วกัน ทำสวนให้เป็นเซต B แล้วก็เลี้ยงสัตว์ให้เป็นเซต C แล้วกันนะครับถ้าทำนา สามสิบสี่ครอบครัวนะครับ อันนี้คือจำนวนสมาชิกเนาะ ของเซต A นะครับเท่ากับสามสิบสี่อันนี้คือจำนวนสมาชิกของเซต B แต่ว่าเลี้ยงสัตว์เนี่ย เขาไม่ได้ให้มาเนาะอยู่ดีเขาบอกว่าอะไรครับทำนาและทำสวนก็คือ A intersect B ทำนาและเลี้ยงสัตว์คือ A intersect C ทำสวน และเลี้ยงสัตว์คือ B intersect C ฮะ ทำนาอย่างเดียวครับ คือในส่วนนี้คือไม่ซ้ำกับอะไรเลยทำนาอย่างเดียวไปเลยนะครับ แล้ว มีทั้งหมดกี่ครอบครัว ที่มีอาชีพเพียงอาชีพเดียวสำหรับข้อนี้นะครับก็มีทั้งหมดสามเซตเนาะได้แก่เซต A เซต B แล้วก็เซต C นั่นเองนะครับวาดพื้นที่ให้มันมีพื้นที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับอย่างนี้นะ อันนี้คือ A นะฮะ อันนี้คือ B แล้วก็อันนี้คือ C เนาะ ทีนี้นะครับเวลาเราทำเซตเนี่ยให้เราเริ่มต้นในส่วนที่ซ้ำกันมากที่สุดก่อนคือตรงกลางครับตรงกลางเนี่ยซ้ำมากที่สุดเรารู้ไหมครับตรงกลางเท่าไหร่ โจทย์ไม่ได้ให้มาเนาะตรงกลางเท่าไหร่ให้เป็น x ครับชอบทั้งสามอย่างไม่มีครับ ถัดมาไล่ไปข้างนอกครับทำจากล่างขึ้นบนแล้วกันเนาะ ทำนาอย่างเดียวอันนี้ชัดเจนมากครับทำนาอย่างเดียวคือเซตอะไรครับ เซต A นั่นเองนะครับเซต A ทำนาอย่างเดียวคือไม่ซ้ำกับใครเลยคือหกตรงนี้ฮะ เราต้องเริ่มต้นในส่วนที่ซ้ำกันมากที่สุดก่อนแล้วก็เริ่มต้นในส่วนที่เรารู้ชัดๆแน่นอนครับคือหกไม่ซ้ำกับใครเลยนะครับถัดมานะครับทำสวนกับเลี้ยงสัตว์ B intersect C เนี่ยคือตรงไหนเอ่ย ตรงบริเวณตรงนี้เนาะ ทั้งหมดนี่เลยนะครับ B intersect C สังเกตนะคือตรงนี้เป็นบริเวณที่ B กับ C เป็นไงครับ ซ้ำกันนั่นเองนะครับซ้ำกันเนาะแล้วที่จะเกิดอะไรขึ้นครับ เขาบอกว่า B intersect C เนี่ยรวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย นะฮะรวมกันเป็น ยี่สิบดังนั้นนะครับตรงนี้เอาไปแล้ว x เนาะฉะนั้นตรงนี้เหลือเท่าไหร่ฮะยี่สิบลบ x นั่นเองทันไหมเอ่ยอันถัดไปก็เหมือนกันนะฮะตรงนี้เป็น x ใช่ไหมฮะ ตัวต่อมานะครับ ก็คือ A intersect C ฮะ A intersect C ก็คือบริเวณตรงนี้นะ ทับกันสองส่วนนะครับรวมกับ x ด้วยนะฉะนั้นตรงนี้ที่เหลือก็กลายเป็นเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบสาม ลบ x นั่นเองนะครับทีนี้นะครับมาดูข้างบนบ้างครับ A กับ B intersect กันกลายเป็นแปดฉะนั้นรวมกับ x ด้วยนะครับตรงนี้ก็เลยกลายเป็นแปดลบ x นั่นเอง อย่างนี้เลยนะครับ คำถามถามอะไรครับ ประกอบอาชีพเดียวคือประกอบอาชีพอาชีพเดียวคือไม่ซ้ำกับใครเลยนะ คำถามนะครับ เริ่มต้นที่คำถามแล้วกันเนาะประกอบอาชีพเดียว คือเป็นในส่วนที่ไม่ซ้ำกับใครเลยมีทั้งหมดกี่อันครับมีหกครับคือทำนาอย่างเดียว นะครับมีอะไรอีกครับมีตรงตรงนี้ครับไม่ซ้ำกับใครเลยเห็นไหม B คือทำสวนอย่างเดียวครับให้เป็นพื้นที่อะไรดีครับกอไก่แล้วกันเนาะ แล้วก็เลี้ยงสัตว์อย่างเดียวก็ได้ครับให้เป็นขอไข่อย่างนี้นะฮะ อันนี้คือแบบไม่ซ้ำกับใครเลยนะครับประกอบอาชีพแบบเดียวๆกันไปเลยนะครับผมทีนี้ครับเป้าหมายหลักก็เลยต้องหากอไก่กับขอไข่นั่นเองนะทีนี้นะครับ x เราก็ไม่รู้ติดตัวแปรเยอะไปหมดเลยให้เราเริ่มต้นในส่วนที่เรารู้ก่อนนะครับคือทำนาครับ พื้นที่ที่ส่วนของทำนานะครับเขียนตามนะพิจารณา ทำนาก่อนแล้วกัน ทำนาครับ ทำนามีสมาชิกเป็นเท่าไหร่ครับ สามสิบสี่ครอบครัวเนาะ สามสิบสี่ครอบครัวประกอบด้วยพื้นที่อะไรบ้างครับ ในส่วนที่พิจวงกลมนะประกอบไปด้วยเลขหก แปดลบ x x แล้วก็อะไรฮะยี่สิบสามลบ x นั่นเองนะครับบริเวณนี้คือ ทำนาอย่างเดียวเลยนะครับ วง A วงกลม A เนาะวงกลม A ทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้พี่จะหา x ได้ก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นสามสิบสี่อันนี้บวกกันได้เป็นสิบสี่นะครับลบ x บวก x หายไป บวกยี่สิบสาม ลบ x นะครับบวกกันครับตรงนี้เป็นสามสิบเจ็ดลบ x เท่ากับสามสิบสี่ฮะดังนั้นนะครับพี่พีชย้ายข้างเลย x ก็เลยกลายเป็นสามสิบเจ็ดลบสามสิบสี่ x ก็เลยกลายเป็นสาม ครอบครัวนี่ จากตรงนี้นะครับจากแค่เฉพาะตรงในส่วนที่เป็นเซต A นะฮะ เซต A ตรงนี้นะวงกลมสีเขียวแล้วกัน ทำนาอย่างเดียวเนี่ยพี่พีชได้ค่า x ออกมาแล้ว ถัดมานะครับรู้อะไรอีกครับรู้เซต B ครับทำสวนนะฮะอ่ะพี่พีชเขียนต่อนะ พิจารณานะครับ ทำสวนบ้าง ทำสวนทั้งหมดครับให้มาเท่าไหร่ครับสามสิบครอบครัวนะฮะทำสวนเนี่ยคือบริเวณของเซตอะไรฮะเซต B นั่นเองนะครับเซต B มีอะไรบ้างครับประกอบไปด้วยแปดลบ x นะครับบวกพื้นที่กอไก่ บวกพื้นที่ x บวกพื้นที่ยี่สิบลบ x นั่นเองนะครับบริเวณตรงนี้นะแปดลบ x x กอไก่แล้วก็ยี่สิบลบ x เนี่ยคือพื้นที่ของวงกลมเซต B เนาะ ทันไหมเอ่ยวงกลมเซต B ตรงนี้นะฮะ พื้นที่ทั้งหมดบวกกันเนาะ ตรงนี้เลยนะครับลบ x บวก x หายไปฮะอ่ะตรงนี้นะครับ เป็นสามสิบนะครับเท่ากับแปดบวกยี่สิบกลายเป็นยี่สิบแปด บวกกอไก่ทีนี้ x รู้ยังครับ x รู้แล้วครับจากฝั่งซ้ายนะครับ x เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นสามนั่นเองเนาะอย่าลืมนะมีเครื่องหมายลบตรงนี้ด้วยนะครับลบกันเหลือยี่สิบห้าบวกกอไก่ สามสิบสลับข้างครับ ยี่สิบห้าย้ายไปลบฝั่งนู้นเลย พี่พีเลยได้กอไก่ออกมาครับกลายเป็นห้า ครอบครัวเนี่ยเห็นไหม เราหา x ก่อนจากทำนาจากนั้นไปดูที่ทำสวน เราได้กอไก่ขาดขอไข่ใช่ไหมครับไปหาเซต C ต่อครับแต่เซต C นั้นน่ะจะทำเหมือนทำนาทำสวนไม่ได้เพราะว่า เขายังไม่ให้ เลี้ยงสัตว์มาเลยเนาะว่ากี่ครอบครัวทันไหมครับดังนั้นอันนี้ยากครับ อ่ะต่อมานะครับหา เลี้ยง สัตว์บ้างครับ ครอบครัวที่เลี้ยงสัตว์นะครับเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ให้เลี้ยงสัตว์มา ที่ชัดเจนดังนั้นครับการเลี้ยงสัตว์นั้นน่ะถ้าไม่ให้ชัดเจนอย่างนี้เนี่ยน้องต้องคิดทั้งวงกลมนี้เลยนะครับพิจารณาทั้งหมดเพราะว่าทั้งหมดเนี้ยเรารู้ทุกตัวแปรแล้วเนาะคือรู้ x แล้วรู้กอไก่แล้วแต่ขาดขอไข่อย่างเดียวดังนั้นพี่พีคิดทั้งหมดได้เลยนะครับเพราะขาดแค่ตัวแปรขอไข่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับกอไก่รู้แล้ว x รู้แล้วเนาะ ดังนั้นนะครับพี่พีก็เลยบอกว่า พิจารณา ทั้งหมดเลยแล้วกันทุกครอบครัวเลยนะครับทั้งหมด ทั้งหมดมีกี่ครอบครัวครับเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีหกสิบครอบครัวนะฮะก็เขียนเลยนะทั้งหมดมีหกสิบนะครับประกอบไปด้วยพื้นที่อะไรบ้างครับ พื้นที่ทั้งหมดเลยนะเนี่ยมีหก แปดลบ x กอไก่ยี่สิบสามลบ x x ยี่สิบลบ x แล้วก็ขอไข่เนาะงั้นเดี๋ยวพี่พีจะเขียนให้ดูแล้วกันเนาะประกอบไปด้วยพื้นที่ที่เป็นเลขหก ต่อมาครับ แปดลบ x นะฮะบวกกอไก่ฮะ บวกยี่สิบสามลบ x ก็คือพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ยี่สิบสามลบ x ตรงนี้เนาะแล้วก็มี x ครับ แล้วก็มีตรงนี้ฮะยี่สิบลบ x ครับแล้วก็มีตรงสุดท้ายครับคือขอไข่นั่นเองอย่างนี้เลยนะครับจากนั้นนะพอพี่พีทได้แล้วพี่พีทเอามาแทนค่า หกสิบ บวกกันไปเลยแล้วกันนะตรงนี้เป็นสิบสี่ x ลบ x บวก x หายไปลบ x ตรงนี้คือลบสามกอไก่รู้ยังครับรู้แล้วครับจากข้างบนคือห้า ยี่สิบสามครับ ยี่สิบครับ x มาอีกแล้วครับคือสามทันไหม x คือสามตรงนี้นะแล้วก็ขอไข่คือสิ่งที่เราต้องการจะ หานั่นเองนะครับอันนี้รวมกันนะครับกลายเป็นสิบเอ็ด ห้า บวกยี่สิบสามกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบแปดนั่นเองนะครับอันนี้รวมกันครับกลายเป็นสิบเจ็ดบวกขอไข่ฮะ อ่ะบวกกันเป็นคู่ๆเนาะ อันนี้สามสิบเก้าเนาะ บวกสิบเจ็ดนะครับบวกขอไข่ สามสิบเก้าบวกสิบเจ็ดเป็นห้าสิบหก บวกขอไข่ หกสิบย้ายห้าสิบหกไปลบออกอย่างนี้นะฮะ ดังนั้นได้ขอไข่ออกมาแล้วครับคือสี่ครอบครัวนั่นเองนะครับ ดังนั้นพี่พีก็ได้พื้นที่ในส่วนที่เป็นขอไข่แล้วเนาะ จบแล้วนะครับคำตอบก็คือเอาพื้นที่หกกอไก่และขอไข่มาบวกกันนะครับดังนั้นนะครับประกอบ อาชีพเดียว นะครับ มีค่าเท่ากับหกนะครับกอไก่เป็นเท่าไหร่เอ่ยห้าเนาะแล้วก็ขอไข่เป็นเท่าไหร่ฮะสี่นะครับ รวมกันก็เลยกลายเป็นสิบห้า ครอบครัวเองอันนี้ก็คือเป็นครอบครัวที่ประกอบไปด้วยอาชีพเดียวนั่นเองนะครับทันไหมเอ่ย ทันนะครับโอเคครับ